สามชั้นทอดเบรกแตก
ใช่ค่ะ
สูตรนี้เลยทุกคนที่จานคว่ำเมื่อสมัยปีที่แล้วเนาะหมูที่เราใช้ก็จะเป็นหมูสามชั้นแบบสไลด์บางๆแบบนี้เอาแล้วเดี๋ยวเรามาคลี่ออกแล้วทุกคนไม่ให้มันติดกันเอาแล้วเอาแล้วหุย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 
ต้อง ถูกต้องแบบ อืม ป๊าป๊าคนป๊าป๊าคน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะไม่ติดกันใช่ไหมอะ
ไม่ค่ะ
โอเคเนาะอ๋อเขี่ยวแบบนี้
ป๊าสู้สู้ อะไรอย่าป๊า
อยากไปยืนขายแล้วทอดอย่างเงี้ยหมูทอดเบรกแตกจ้า โหช็อตนี้คือน้ำลายไหลจ้าโหทุกคนดูดิเส้นเหนียวนุ่ม
อุ้ยน่ากินบีไม่ไหวแล้วเนี่ย โอ้ยน่ากินอ่ะ
ผมต้องมีภารกิจไปง้อภรรยาผม
โอ้โห
ตอนนี้เป็นเรื่องเป็นราวนิดหน่อยงั้นคำแนะนำไปหมดแล้ว
เฮียคำแนะนำเรียบร้อยแล้ว
ไปงั้นเดี๋ยวผมไปทำละ เดี๋ยวดู ว่าหายไหม
อ่ะเทคนิคอ่ะง่ายๆเลยป่ะเดี๋ยวไปดู
เดี๋ยวไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่บ้านเรา
แก้วมังกรเปลือกสีอะไร
เปลือกสีชมพู
เออแล้วข้างในสีอะไร
สีขาวก็ดำ
อ่ะดู
แม่สาวลูกสวยแม่จะไปประกวดที่ ไม่เขาเรียกว่างานนพมาศปะ
สมุทรสงคราม ไม่ใช่
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
มันชื่องานแม่สาวลูกสวยเลย
แล้วทำไมมือต้องเป็นอย่างนั้นน่ะ
ฮะ
ทำไมมือต้องเป็นอย่างนั้นน่ะ
เพราะว่าเก็บมือ
รู้ป่ะบิวบอกว่าอะไรบิวบอกว่าเฮียเคยเห็นแก้วมังกรป่ะ
อุ้ยแหมมสวยตายแหละ แล้วเหมือนซะด้วยแล้วเหมือนซะด้วย
ใส่เอฟเฟกต์ให้เขาหน่อย ใส่ดนตรีให้เขาด้วย อือ เมื่อเหมือนใครป่ะทองกวาวอ่ะ
อุ้ย
สมัยนั้นเลยอ่ะยุคทองกวาวเลยอ่ะแต่บิวบอกว่าเหมือนแก้วมังกรได้ไงเฮียงงมากเลยเออบิวบอกว่าเฮียเห็นแก้วมังกรบ้านน่ะสองคนน่ะตุ่มน่ะ
ไม่ได้เหมือนแก้วมังกรเหรอ อุ้ยอุ้ย
พูดอย่างนี้จริงๆ
ไอ้บาส
ป้าก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมบิวถึงพูดอย่างนี้ทุกคนลองไปถามบิวทำไมบอกแม่เหมือนแก้วมังกรเหมือนป่ะเหมือนแก้วมังกร ไปดูคลิปนี้ในช่องโบนะทุกคนเป็นคลิปที่แม่ลูกประกวด
ใช่ แม่สาวลูกสวย
แม่สาวลูกสวย
ใช่
ผัวรวยต่างหาก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
สวัสดีทุกคนด้วยครับพวกเราครอบครัวตัวบีนะฮะทุกคนก็เมื่อวานเราไปเชียร์แม่กับโบประกวดอะไร
แม่สาวลูกสวย
ใช่
บีจำได้เหรอ
จำได้แต่ไม่ได้รางวัลไม่เป็นไรเนาะให้เขามีประสบการณ์
เขาเดินยังไงเดินท่าเดินเดินยังไงคะ
เออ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 
แต่ละคนเดินยังไงคะลูก
ชอบชอบ เขาไม่ได้เดินอย่างนี้เออไม่เป็นไรปีหน้าเดี๋ยวเฮียส่งเข้าประกวดคือแม่สาวลูกสวยแล้วก็พ่อหล่อบีบีขึ้นเวทีไหม ไปประกวดกับหม่าม้าไง งั้นไปกับป๊าก็ได้ลูกสวยพ่อหล่อ
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
วันนี้เราจะทำเมนูให้เพื่อนๆได้ดูครับจะบอกว่ามันดังใน TikTok ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไอ้น้ำปูหลั่นล้าอะไรเนี่ยของเจ๊ตับอ่ะ
อืม
น้ำปูละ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 
<laughs> ใช่เมนูที่เราจะทำในวันนี้ทุกคนแม่บุ๊ค create น้ำปูหลั่นล้าของเจ๊ตับมาเป็นตำมั่วเส้นเล็กน้ำปูหลั่นล้า
ละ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 พี่ปุ๊เป็นละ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 
เออแต่ไม่พอทุกคนเราจะกินกับสามชั้นทอดเบรก
เด็กเด็ก
เฮ้ยเบรกติดก็ไปไม่ได้เป็นลูกสามชั้นทอดเบรก
เล็ก
เบรกเอียดให้ทีเดียวนะสามชั้นทอดเบรกเออ
แตกแตกแต
แตกแตกเลย
ใช่ มาม่าเคยทำคลิปเนี้ยสามชั้นทอดเบรคแตกแล้วก็แตกหมดเลยลูก
จริงๆโอ้โห <laughs> คว่ำอยู่หน้าบ้านแม่ด่าแล้วด่าอีกคือทำเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วว่ะหลายๆคนก็น่าจะเคยดูแล้วในคลิปนั้นน่ะคว่ำหมดเลยครับโอเควัตถุดิบวันนี้
มีอะไรบ้างอย่าไปเจอกันค่ะ
ตำมั่วเส้นเล็กน้ำปูหลั่นล้าเจ๊ตับเดี๋ยวไว้ก่อนตอนนี้เรามาทำสามชั้นทอดเบรกแตก
ใช่ค่ะ
สูตรนี้เลยทุกคนที่จานคว่ำเมื่อสมัยปีที่แล้วเนาะทำเสร็จแล้วคว่ำหมดต้องออกไปซื้อใหม่กันหมูที่เราใช้ก็จะเป็นหมูสามชั้นแบบสไลด์บางๆแบบนี้อ่าอย่างนี้เลยชมพูชมพูแบบนี้เลยได้หมูมาแบบนี้เสร็จปุ๊บอย่างแรกที่เราจะใส่คือ
ถูกต้อง ใช่ ถูกต้องแบบนี้เลยค่ะทุกคน นี่ ใส่อย่างเดียวเลยค่ะใส่แค่ผงปรุงรสค่ะ
ผงปรุงรสใช้ของยี่ห้ออะไรก็ได้ครับ
ต้อง
อะไรคะ
อืมได้สิ
ขอไปช่วยเหรออุ้ย เด็กอะทุกคนดูดิอยากทำงานอะ
อืม
ดูดิโอ้แล้วเขายกเก้าอี้ด้วยเขาอยากทำงานมา
มาให้กำลังใจนะ
ขอบคุณค่ะลูก
โอ้ยนี่ฮะทุกคนแค่นี้เองหมักไปแบบนี้กับผงปรุง่รสหลังจากหมักหมูเสร็จก็ใส่นี่ครับทุกคนเป็นแป้งทอดกรอบธรรมดาใครชอบยี่ห้อไหนก็ใส่ยี่ห้อนั้น
ใช แป้งทอดกรอบ ต้อง
เอาละตามด้วยน้ำเปล่าแบบเย็นจัดนี่ฮะทุกคนมีแป้งแล้วก็ใส่น้ำเย็นลงไปใช่ไหมพอหมักได้ที่แบบนี้ทิ้งไว้กี่นาทีครับหมักแบบเนี้ย
สิบห้านาทีค่ะ
แล้วก็มาหย่อนเลยครับทีละแผ่นครับ โอ้โห
อืม
เอาละครับ
ขอลองชิมรสชาติกันได้ไหมคะ
ได้เผื่อจะเพิ่มน้ำตรงน้ำตาลนิดๆหน่อยๆใช่ไหม
อ่าถูกต้องแต่ใส่น้ำตาลเยอะมันก็จะไหม้อะทุกคนใส่ซอสเยอะมันก็ดำอะไรเงี้ย
ใช่ อ่าเพราะฉะนั้นเอากลางๆดีกว่า
ใช่ค่ะ
แล้วอย่าบอกนะเราจะต้องใช้ทีละเส้นแบบนี้เอามา
เพื่อความสวยของเราค่ะ
<laughs> ทุกคนระหว่างที่แม่บุ๊กกำลังทอดหมูอยู่ทุกคนจะให้ดูบีบีเขาทำอะไรเขาซ้อม ทุกคนคืออันเนี้ยทอดเสร็จแล้วขอชิมก่อน อยากรู้ว่าเป็นแบบไหนอ่ะแม่บุ๊กชิมก่อนค่ะ โอ้ยเสียงกรวบเลยอะ นังกรวบเลยอะ เฮ้ยกระเด็นออกมาเลยอะนี่คือสามชั้นทอดเบรกแตกของแม่บุ๊กทุกคนดูนี่ดิ อืมให้บีบีกินดูไหม
ได้ค่ะ
นี่ มามาทอดสามชั้นให้กินลองกินดูลองชิมดูก่อนว่าผ่านป่ะทำอะไรอะ เอ้ยเอาหมูยอไปทำเลย <laughs> อย่าเพิ่งเดี๋ยวแหลกบีกินนี่ก่อนมามาตั้งใจทอดให้กินเลย กรอบๆอุ้ยอุ้ยอุ้ย อร่อยไหมอะเฮ้ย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  เฮ้ยเอาอีก ได้ป่ะผ่านป่ะ เยี่ยมเลยใช่ไหมปลาทอดต่อเลยนะโอเคบีบีซ้อมก่อนนะ โอเคค่ะในเมื่อมันผ่านแล้วนะฮะกินแล้วรู้สึกว่าโอเคแล้วทอดไปเลยจ้า เอาแล้วเดี๋ยวเรามาคลี่ออกนะทุกคนไม่ให้มันติดกันเอาแล้วเอาแล้วหุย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 
อืม ป๊าป๊าคนป๊าป๊าคน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะไม่ติดกันใช่ไหมอะ
ไม่ค่ะ
โอเคเนาะอ๋อเขี่ยวแบบนี้
ป๊าสู้สู้ อะไรเนี่ยป้า
อยากไปยืนขายแล้วทอดอะไรอย่างเงี้ยคนต้องแบบสนใจอ่ะ โอ้โหทุกคนมันน่าทำขายมากๆเลยอ่ะสูตรนี้ไม่ยากเลยครับเมื่อกี้บีบีกินบีบีทำอย่างนี้เลยอ่ะเยี่ยม
จริงเหรอ
ใช่นี่ทุกคนทำไปทำมาแม่มาดูด้วยอันนี้คือปรมาจารย์ของทอดนะโอ้โห
คือ
ดูเป็นไงน่ากินไหม
นี่ไงสัมภาษณ์แม่แม่สาวลูกสวยเป็นไงบ้างคะ
เดินไงนะแม่เดินยังไงนะ ดึงดึงเดินไงมาลองเดินให้ดูหน่อย เดินหน่อยเร็ว
ไม่ได้
<laughs> ดูดิเขาไม่กล้าเดินอ่ะ
ตามสูตรเหมือนบีบีก็ได้ตาม
สูตรบีบีเลยบีอยากตำเลยบีตำเลยแต่ขออย่างเดียวได้ไหมต้องใส่อันนี้น้ำปูร้า
ได้สิ
น้ำปูหลั่นล้าเราไม่เคยกินนะเพราะเขาทำมาจากปูเนาะ
ปุลลา
เขาตั้งชื่อน่ารักเนาะ
ปกติ ใช่ปกติเรากินแต่น้ำปลาร้าเดี๋ยววันนี้มาลองทำตำเส้นเล็กน้ำปูร้าดูไปมาถึงอย่างแรกใส่อะไรคะลูก
ใช่
ใส่ตามสูตรบีบีก็ได้
ได้โอเคกระเทียมค่ะ
ไปเลยครับกระเทียมหนึ่งถ้วยคร
มัมีอยู่
บ เอาแล้วล่ะเอาแล้วล่ะกระเทียมใส่ลงไปเสร็จปุ๊บใส่พริกต่อเลยครับโอ้โห
พอแล้วลูก
โจ๊ะ
โจ๊ก
เออเอาแล้วครับมีกระเทียมกับพริกครับ
ใส่น้ำปลาค่ะ
น้ำตาลนะ
มาเรียขอกิน
<laughs> ต้องขอกินทุกครั้งเลยน้ำตาลเนี้ย
ก็มันอร่อยไง
เอออ่ะใส่น้ำตาลต่อเลยครับ
โอเค
นี่ลงไปหนึ่งก้อนเลยทีเด็ดของเราอยู่ที่ขวดนี้เลยค่ะปูละล้า
โอ้โหเธอหวานเจี๊ยบ
เอ้ยอ่ะพอเสร็จปุ๊บเปลี่ยนมือครับเปลี่ยนมือคนตำครับ
มาเป็นคนใส่ให้นะโอเคไหม
ไม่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 
อ๋อโอเคค่ะ
<laughs> ให้ออกมามันนั่งอีกเลย
ถ้ามามา
ให้หมาม่าทำไมถึงต้องมานั่งตรงนี้อะลูก
มาไปหยิบไม่ได้ไว้ค่ะฟัง
โอเคมามาหยิบให้ไหมมามาช่วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จะได้กินไหมเนี่ยคะทุกคน
จะได้กิน
นิสัยเหมือนใครล่ะป้าต้องทนแบบเนี้ยหมาม่า
ใส่มะนาวค่ะ
ไปเลยจ้า น้ำมะนาวหนึ่งถ้วยครับเทค่ะไปเลยจ้าน้ำมะนาวหนึ่งถ้วยครับใส่มะนาวเสร็จปุ๊บใส่อะไรต่อครับอันนี้
ขอโทษ น้ำปลาค่ะ
เอาไปเลยจ้าค่อยๆถือนะคะค่อยๆนะคะเอาเทลงไปเลยครับหนึ่งถ้วยจ้าน้ำปลาตอนนี้คือในครกนี่คือแบบโอ้โหข้นๆคลักๆเลยทุกคนดูดิไปเลยครับน้ำปูร้าหนึ่งช้อน
มาระวัง
สองช้อนโอ้โห
โอเค อ่ะลูก
ตำเลยจ้า
มาเอานี้ออก
ตำไงลูก
ตำลูกจะเอาสากออกได้ไง
หนูไม่ได้ตามมันมันแบบว่ามันเป็นน้ำ
อ๋อโอเคโอเค
เข้าใจยังฮะว่านิสัยเหมือนใคร เข้าใจยัง
จ๋าขอชิมหนะคะ
มา มาอยู่ก่อนแล้วถ้ามามาใส่นี้ลงไปอีกมันจะพริกมันจะหล่นลงไปเลยนะ
อ๋อมันจะหายไปเลยใช่ไหมลูก
นิสัยเหมือนใครล่ะ และสิ่งต่อไปที่จะใส่ก็คือ
ผักชีฝรั่งค่ะ
เอ อไปเลยค่ะหนึ่งถ้วยจ้า
มะเขือเทศนะ
ปุ๊บ
ได้ค่ะเราเป็นเรา
ตามด้วยมะเขือเทศกับอะไรเนี่ยลงไปแล้วคือมะนาวเป็นลูกเลย
เอ้ยแข็งอ่ะ
แล้วก็ตามด้วยนี่เลยทุกคนปลาหมึก
ตามด้วยนี้เลยค่ะ
โอ้ยอยากกินปลาหมึก
กับกุ้ง
ได้เลยค่ะหยิบได้เลยลูกหยิบได้เลยโอเค
อยากกินทุกอย่างเลยอ่ะ
มาให้ป้าป้อนข้าวลูกนะทำไมลูกยังหิวอยู่อะคะ
ใส่ลงไปจ้า
โอ๊ยกระเด็นใส่หนูเลย
อ๋อขอโทษค่ะขอโทษ
จะกระเด็นใส่ตา
ไม่คิดว่าหมูยอที่มาซื้อมามันมีเยอะกว่านี้
บีบีกิน นี่เรื่องจริง
บีบีไม่น่ากินได้พริกไทยเยอะขนาดนี้ค่ะ
อ่ะตามด้วยหมูยอครับไปเลยครับโอ้โห
ไม่ใช่เบียวบีตำ
อ๋อ
บีเอาหมูยอไปตำเหรอ
อ่าแล้วให้ป๊าป๊ากินไง
<laughs> ทุกคนเส้นเล็กของเรามาแล้วจ้าโอ้โห
จากนั้นก็
เท่
ถูกต้องค่ะลูก
เฮ้ยบีรู้ได้ไงอ่ะเทเลยครับโอ้โหช็อตนี้คือน้ำลายไหลจ้า ตำเส้นเล็กน้ำปูร้าหรือเรียกว่าตำเส้นเล็กน้ำปูหล่าลา แล้วก็คลุกไปเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหทุกคนดูดิเส้นเหนียวนุ่ม
โอ้ยน่ากินบีไม่ไหวแล้วเนี่ย โอ้ยน่ากินอ่ะ
เขาอยากกินว่ะมา
หนูรีบๆโตเลยลูก
เอาไหมล่ะกินลองดูไหม
หนูโตแล้วหนูมากินเผ็ดกับมาม่าโอเคไหม
โอเค
มาม่าจะบอกว่าม้ามากินเผ็ดกับป๊านะตอนเป็นเด็กๆหรือว่าแบบเป็นวัยรุ่นมาก็ไม่ได้กินเผ็ดเลยนะคะ
เอาจริงเหรอ
ใช่
เพิ่งมากินตอนที่คบป๊าเนี่ยนะ
ใช่
อ๋อแสดงว่าเข้ามือตาหลิวต้อง
มีใกล้ๆ
ไม่ใช่ ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยขออนุญาตไปจัดจานแบบสวยงามตามสไตล์แม่บุ๊คครับไปครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ BB Memory พากินโอ้โหทุกคนเส้นเล็กตำมั่วปูหลั่นล้าของเจ๊ตับบอกเลยว่า <laughs> ธนินมานี่
ลา
มามามาธนินต้องกิน
ได้แต่ว่าผมมีภารกิจ
อ่ะ ภารกิจอะไร
ภารกิจกับเฮียอะไรสำคัญกว่าคะ
เออ
ภารกิจ เพราะว่าตอนนี้
โอ้
ผมต้องมีภารกิจไปง้อภรรยาผม
โอ้ เอาใหญ่เลยนี่เดี๋ยวนี้
นะ
เรื่องอะไรคะ
มัน
ผมไปรับกล้วยช้าผมไปถ่ายงานตอนนี้เป็นเรื่องเป็นราวนิดหน่อย
เข้าใจเข้าใจเฮียเข้าใจ ไปทำโอ้โห
คือโอ้ยลมแล้วภูเขาไฟคือผมมาไปถ่ายงานร้านเสื้อผ้า
อ่า
แล้วทีเนี้ยพอผมไปถ่ายงานร้านเสื้อผ้าร้านเสื้อผ้าเขาลูกค้าเขาเยอะ
อืม
พอผมคิดว่ามันจะเสร็จ
อืม
แล้วไปรับกล้วยทันสี่โมงครึ่ง
เวลามันเลยไปหน่อยนึงอ่ะ
แล้วมันเลยไปหน่อย
อืม
มันมันก็เลยไปรับสาย
มันก็เลยแบบว่างอนงอนนิดนิดธรรมดา
ลง story เลย
ลงเลยเหรอแสดงว่าแสดง
ดูดิดู story บิวดิ
แสดงว่ารักถ้าลง story แสดงว่ารัก
ดู story บิวดิดู story บิวดิ ก็เดี๋ยวต้องไปง้ออยู่เพิ่งกลับมาเพิ่งกลับมา
โอ้โห
ขอโทษครับถ่าย
แคปไว้ค่ะ
อ่ะเฮีย cap ไว้เดี๋ยวเฮียก็ได้ดูว่าพ่อแง่แม่งอนเขาจะเป็นแบบนี้แสดงว่าเขารักเขาลง story ความรักแล้วก็
นอนนอกบ้านแน่นอน
นอนนอกบ้านแน่นอนแน่นอนอันนี้นอนนอกบ้านแน่นอนไม่มีอะไรธนินเดี๋ยวเขาก็มาเฮียเฮีย
แล้ววันนี้จะง้อยังไงคะ
เนี่ยครับกินปูอ่องเฮียก่อน
ถือครับธนินกินได้ไม่เป็นไร นี่ปูอ่องของบ้านเรา
มาอยากรู้วิธีการง้อของธนินกับของป๊าป๊าเห็นว่าต่างกันไหมคะ
อ่ะธนินง้อไงครับของเฮียให้ฟัง
ผมเหรอ
เฮียเฮียง่ายๆเลยของเฮียวิธีง่ายๆเลยเวลาเวลาแม่บุ๊กงอนเฮียง่ายๆเลยให้เฮียเล่าก่อนไหม
เฮียไปโดดน้ำ
อันนั้นคือยังไม่ไม่ง้อการโดดน้ำคือการระบายเวลาเฮียกับบุ๊กแบบว่า
อ่ะ งั้นผมขอขอเขาเรียกว่า
พ่อแง่แม่งอนกันนะเฮียจะไปโดดน้ำในสระ
ขอวิธีการจากเฮียแล้วกัน
เฮียเดินเข้าไปแล้วเฮียทำอย่างนี้เลย เออไม่เป็นไรหรอกหายก่อนนะเออแล้วตัวก็จะแข็งแข็งหน่อยใช่ป่ะ
เราไปกินข้าวไหม
เป็นธรรมดาหิวข้าวไหมเออไม่เป็นไรหรอกแล้วเขาตัวแข็งแข็งไม่แข็งดิอย่างนี้จบเลยแล้วก็จะหัวเราะ
หัวเราะอย่างเงี้ย
อย่างนี้เลยแล้วหายเลย
แค่นี้
ถ้าเราไม่สัมผัสตัวเขาอะยังไงก็ไม่มีทางที่จะดีกัน
เพราะอะไรพี่บุ๊คเพราะอะไร
เหมือนเขาไม่สนใจเหมือนเขาไม่สนใจ
อ๋อ
อืม
ทั้งทั้งที่เขาทำทำความผิดไว้
ไม่จะนี้
แค่นั้นน่ะนะ
แล้วก็หนีไปโดดน้ำ
เฮียชอบมากเลย
ถ้าอยากจบต้องรีบเคลียร์
เออจริง
อืม
อย่างเฮียอย่างเงี้ยกับบุ๊กเงี้ยพอมีปัญหากันไม่เข้าใจกันใช่ป่ะเฮียจะเดินออกไปก่อน
เพื่อไปโดดน้ำในหมู่บ้าน แล้วมันจะแบบเฮ้ยตื่นแล้วเฮ้ยเราต้องทำอะไรดีวะ
อ่า
อ๋อลำดับแรกเราเข้าไปแล้วต้องอย่างนี้เลยสังเกตทุกครั้งที่จะเข้ามาอย่างนี้
มาจังหวะไปไปหาอะไรกินกัน
ไปไปหาอะไรกินกันจะทำอย่างนี้ก่อนดูเชิงก่อน
โอ้
แต่ถ้าตัว
ย
อย่าดูเชิงก่อนดูว่าเขาแบบปฏิกิริยาร่างกายเขาเป็นยังไง
อืม
ถ้ามันอ่อนๆอย่างเงี้ยนิ่มๆอย่างเงี้ยไม่มีอะไรแต่ถ้าเกิดตัวแข็งอ่ะเหมือนเรากอดเหล็กอ่ะ
ดึงกลับ
ดึงกลับอย่างเงี้ย
อืม
หน้าต้องเข้าไปแล้วเออไม่มีอะไรหรอกขอโทษละกันขอโทษละกันนะ
อืม อ่า
อ่ะถ้ายังแข็งอยู่อีกนะ
อันนี้ถือว่าผมมาเข้าคอร์สนะ
อันนี้อันนี้
อืม
ลองไปใช้ดู
อ่า
แล้วก็ถ้าตัวยังแข็งอยู่อีกนิดนึงนะนี่อันนี้เด็ดเลย
อืม
อันนี้คือต้องเอาหัวละเอาหัวลงมาทำอย่างเงี้ย
อืม อืม
อืมไม่เป็นไรนะเดี๋ยวพาไปสระผมวันนี้ <laughs> เขาชอบสระผมนอกบ้าน <laughs> เหมือนเขาได้นอนนวดแล้วเขามีความสุขแค่นี้เองไม่มีอะไรธนินวิธีการง้อผู้หญิงง่ายๆเลย
อืม อืม
เออแต่ตอนแรกเราจะตึงๆหน่อยเพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ได้ผิดนะ
ได้ ผมเอาไปใช้ใช้อย่างนี้
อ่ะ ลองนำดูเทคนิคนี้
แต่อีกหนึ่งวิธีที่มาอยากได้ที่สุดเลยอะเสียงติ้ง เอส เอ็ม เอส ใหม่อะ
อันนั้นโอนเงิน
สุดหาย
โอ้โห
นะบอกเลย
ต้องง้อด้วยเงิน
เคยไหมครับ
โอ้เขาโอนเองประจำ โอ้โหธนินทุกวันนี้ เงินที่หายทุกวันอ่ะเออตื่นมาหายตลอดโอ้โห
ของผมอะไรหรือเปล่า
อ่ะ
ง่ายๆพันหก
โอนจริงด้วยพันหก
อาบน้ำหมา
อ๋อ ตกใจอ่ะแต่เรื่องจริงก็คือก็โอนบ้าง
ก็อาจจะเป็นหมื่นหกก็ได้
ว่าพันหกน้อยไปนี่หัวเราะเนี่ย แต่จริงผู้หญิงอ่ะไม่มีอะไรหรอกง่ายๆเลยแค่เอาตัวเราอ่ะไปใกล้เขาแค่นิดเดียวโอบกอดนิดหน่อยจะแข็งๆนิดนึงตัวตอนแรกจะตึงๆหน่อย
ค่ะเพราะฉะนั้นจูงมือธนินไปเลยค่ะ
แต่บิวเขาไม่ใช่คนแบบที่แบบ ต้องใกล้ชิดใกล้ชิดตัวอย่างเงี้ยมีวิธีไหนไหมครับ
ก็ลองทำดูสิตอนแรกบุ๊กก็ไม่ใช่คนแบบนี้ถ้าเราล็อกไว้แล้วอ่ะไม่มีทางที่เขาจะหลุดมาตีเราได้
อืมเขาเรียกใช้กำลังนะ
นี่ล็อกให้แน่นอย่างนี้
อืม
ล็อกให้อยู่ในบาเรียของเรา
อืม
แล้วเขาจะไม่สามารถดิ้นหลุดได้
อืม
เอาตัวเข้าไปกระแทกอย่างนี้ชิด
อืม
นี่ชิด
อืม
ชิดเสร็จปุ๊บหน้าประจบแก้ม ไม่เป็นไรนะ
เออก็บอกว่าพาไปสระผม
ไปสระผมกันอันนี้คือข้อสุดท้ายแล้วสระผมกันอ่ะไปจบไปนวดพาไปนวดหายแล้วไม่มีอะไรแค่นั้นเอง
แล้วถ้าอย่างอย่างผมถ้าเกิดว่าสมมุติว่าบิวไม่ชอบแบบเนี้ยถ้าเกิดวิธีนี้ไม่ work ต้องวิธีไหนต่อ
ถ้าวิธีนี้ไม่ได้ใช่ป่ะ
อืม
เฮียว่ามีอีกวิธีหนึ่งเข้าไปแล้วเอามือทำอย่างนี้ นี่ เข้าไปใช่ป่ะถ้าแบบตัวชิดไม่ได้ปุ๊บเอามือจับมือก่อน
อืม
แล้วอย่าปล่อยเลยนะเขาจะตีก็ให้เขาตีไป
อืม
อยู่อย่างนี้แล้วก็ยิ้มตลอดเลยเขาจะทำอะไรก็ทำเลยแล้วก็ยิ้มอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาหัวเราะเองหัวเฮียเคยแตกมาแล้ว
ก็ทำอะไร
หั่นหมูอยู่
เขาจะทำอะไรเขาทำไป
ให้เขาทำไปยิ้มอย่างเงี้ย
ขวดโขกโขก
ปัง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 
แล้วเราก็ยิ้มอย่างเงี้ยเลือดนี่เนี่ยอาบ
เออลงมาเงี้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรวิธีนี้เขาเห็นเลือดเราแล้วเขาจะหยุดชะงักทันทีเขาจะรู้สึกว่าเขาต้องดูแลเราแล้วเขาเรียกวิธีเอาเลือดเข้าไปเสี่ยง
อืม
อ่าเอาเลือดเข้าไปเสี่ยง
อืม
อือหือ
มาจะบอกว่าป้าเอาข้าวเหนียวจิ้มปูออกแล้วกินกับกระเทียมกรอบๆนะ
โคตรอร่อย
ที่สุด
อร่อยมากเลยป่ะ
ดีไหมอ่ะธนินอ่ะวางครับปูอ่องของบ้านเราทุกคนสั่งซื้อได้ที่แลแอดตัวเฮียนะครับแบบนี้เลยเนี่ยตักออกมาแล้วแบบนี้เอากระเทียมเจียววางงี้ อ่าแล้วตามด้วยสามชั้นเบรกแตก นี่
ทำไมถึงเบรกแตก
เนี่ยเบรกไม่อยู่ไง มันหล่นของมัน <laughs> มันเบรกไม่อยู่ไงถ้าเบรกอยู่มันจะไม่หล่นถูกไหม
อืม
อันนี้เขาเรียกว่าเบรกแตกแตกไปแล้วหนึ่งแต่ถ้าอย่างเงี้ย เบรกอยู่
อืม
สามชั้นเบรกอยู่ซูชิ
อืม
อืม
เฮียปั้นไม่ถูกอ่ะ
ปั้นยังไงอ่ะ
ซูชิอ่ะเออมันต้องอย่างนี้
อ๋อ อ่ะมาวิธีปั้นโอ้โหทำเป็นด้วยนะปั้นเสร็จปุ๊บทำไงครับ
กระเทียมกระเทียมนิดปูอ่องปูอ่องหน่อย
เอา ปูอ่องหน่อยแม่มาตักปูอ่องให้พี่หน่อยครับ
นะคะ
ไม่เป็นไรเนี่ยได้ละ
ช้อน
อ่าตักนิดนึงครับอ่าปูอ่องของบ้านเราทุกคนสั่งซื้อที่แหละตัวเฮียกินกับอะไรก็อร่อยขึ้นมาให้ครับละแอดฮะของเฮียจุ่มเลย
อ่ะปูอ่องหน่อยปูอ่องหน่อย
ของเฮียต้องตามด้วยกระเทียมแบบนี้
นี่เฮียดูชิ้นชิ้นต้องอย่างนี้ดิ้
โอ ยชิ้นเป็นแผ่นเลยอะเฮ้ยธนินทำอะไรก็สวยดูของเฮียอะให้ดูใกล้ๆเทียบกัน
ดูดิ
อ่ะทุกคนอยากกินของใครคอมเมนต์มา
ของเฮียดิ
ไป โอ้โห
ผมเปลี่ยนไปนี้ได้ไหมหมูทอดฟันแตกแล้ว นี่กรอบเกิน
ไม่กรอบเกินไป
นี่ฟันจะแตกแล้ว
ถ้านินกัดไม่โดนชิ้นที่มันมันๆไงโอ้โหอันนี้คือจบชิ้นนี้คือจบเฮียบอกเลย เฮียมองขาด
เฮียแล้วตำเส้นเล็กเฮียนี่คือโดนลืมไปแล้วนะ
เฮียวางไว้ก่อนเฮียทำให้เขาดูก่อน ตอนนี้ให้กินหมูก่อนอร่อย
เขามาขอเทคนิคการง้อภรรยาจากเฮีย
โอ้ย
เมื่อกี้ถามเรียบร้อยแล้ว
เออตัดสองกล้องเลย
ว่าเฮียครับผมขอคำแนะนำหน่อยตอนนี้บิวกดผมอยู่ผมต้องทำยังไงต้องง้อไง
อ่าเฮียให้แนะนำไปหมดแล้ว
เฮียให้คำแนะนำไปหมดแล้ว
เฮียคำแนะนำเรียบร้อยแล้ว
ไปงั้นเดี๋ยวผมไปทำละ
ปิดประตูล็อกห้อง
เดี๋ยวดูว่าหายไหม
อ่ะเทคนิคอ่ะง่ายๆเลยป่ะเดี๋ยวไปดู
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ได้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 
เทคนิคเทคนิคง่ายๆเลยลองใช้ดู
เฮีย อันนี้ต้องทำในที่ลับ
เดี๋ยวนี้ไม่ทำอ่ะ
นึกว่าให้มา
ฮะ
ทำไมไม่ลองทำด
ขอโทษ
ู
อืมบิวไม่ชอบอ่ะ
กูไปทำกับบุ๊กไปยุ่งกับเขา
<laughs> เข้าไปแล้วนี่
อ๋อเรื่องอะไรวะ
เข้าไปง้อเรียบร้อยแล้ว
เป็นอะไรทะเลาะเรื่องอะไรกัน
เรื่องหมา
โดนปรับหมื่น
ไม่ยอมไปรับ
โอ้ ไม่รู้
เขามาขอเทคนิคอยู่ได้ไหมอ่ะ
ฮะ
ดีป่ะ
หายแล้ว
หายแล้วใช่ป่ะเห็นป่ะเทคนิคเฮีย
อืม หาย
อุ้ย
ไม่โดนปรับหมื่นหนึ่งอุ้ย
เนี่ยหายเพราะคำนี้แหละหมื่นนึง
สำเร็จแล้วเรียบร้อยเพราะอะไรป่ะ
จริงเหรอเพราะอะไรอ่ะ
นี่เลย ไปหมื่นหนึ่ง
เห็นไหมมาบอกแล้วว่าอิทธิพลติ้ง
หาย
ติ้งเดียวหมื่นเดียวหายเลย
วันหลังป้าก็ไม่ต้องเยอะแยะติ้งก็จบ
เออ ป้าชีวิตเราให้ม้าหมดไปแล้วตอนเนี้ยแทบจะไม่เหลือชีวิตแล้วตอนเนี้ย นี่เรื่องจริง
เฮียเฮียไม่เหลือชีวิตนี่หมายความว่าไง
ล่าสุดไปกินร้านอาหารซึ่งไปร้องเพลงตาม
เออเออคืออะไรอ่ะที่เฮียกลับไปร้องเพลงอ่ะคืออะไรอ่ะ
ตามเมียอยู่อย่างนี้เลยแอบขึ้นไปร้องไงอยากร้องไง
อ๋อ
แล้วเพื่อนน่ะร้องอยู่
อ๋อคือเพื่อนในวงได้เล่นกันน่ะเหรอ
ไม่ใช่เพื่อนที่รู้จักกันเขาร้องอยู่
อ๋อ
ก็เลยไปขอเขาร้องขึ้นคลิปไปดู
เดินนานจนเราอาจลืมคำหวานหวาน แต่รู้ว่ามันอยู่ในหัวใจ หากมันยังคงอยู่ตรงนั้นคำเฉยๆหมดความหมายคงไม่มีอะไร ต้องบอก
กำลังร้องร้องอยู่เลยหายไปเจอเมียเมียทำอย่างเงี้ยเอ้าปลาขึ้นมาได้ไงอะเอ้าปลาขึ้นมาได้ไงอะ ยังรักเดินมาขอบเวทีเลยจ้ายืนดูอย่างนี้เลย
หิวข้าวไง
เพื่อนๆเขาไม่บอกว่ารู้แล้วสาเหตุที่แม่บุ๊กไม่ให้เฮียไปร้องเพราะว่าอยู่บนเวทีเฮียมีเสน่ห์มาก จริงปะหล่อมากนะตอนอยู่เวทีอะ หล่อไหมไม่ถามจริงมาเอาดี
ทำพนิน
หล่อไหม
สุด
อ้าวแบบสุดๆก็สุดๆที่สุดแล้ว
ๆพี่ชายผมคือ
ใช่แต่เฮียชอบธนินจริงนะแบบชอบคุยกับธนินธนินไปไหนก็ถามหาเขาอยู่น่ะ
ที่สุดละ
เฮียเป็นห่วงเขาไง
พี่บุ๊กรู้ป่ะผมมีอยู่เรื่องหนึ่ง
อ่ะโอ้โหตำเส้นเล็กน้ำปูร้า
โมโหโมโหเฮียมาก
อ่ะเรื่องอะไรครับ
ทำไมอ่ะ
เขาไปกินเขาเขาไปกินข้าวร้านอร่อยๆเขาไม่ชอบชวน
เขาเขาเขาเล็กมาเลยนะ
แล้วเขาแล้วเขา
จริงเหรอ
เขา
แล้วเขาบอกอะไรรู้ป่ะเฮียมาถ่ายงานครับ แต่ร้านนั้นเฮียไม่ได้ถ่ายนี่แต่ร้านนั้นเฮียไม่ได้ถ่ายนี่
เฮียไปถ่ายงานแถวลาดพร้าวไงแล้วเฮีย
อ๋อเมื่อวานเหรอ
ไม่ใช่
แล้วเฮียก็เลยเดินไปกินร้านไอ้ร้านเนี้ย
น้องถัง
ชื่อร้านว่าฉันเนี่ย
อืม
โอ้โหแม่งโคตรอร่อยอ่ะอันนี้อร่อย
บิวต้องชอบกะหล่ำปีผัดน้ำปลาพูดเลย
คำว่าครอบครัว
เดี๋ยวเฮียพาไปกิน <laughs> กลับมาครอบครัว
ครับ
เดี๋ยวเฮียพาไปกินเฮียบอกเลยนะทุกคนในบ้านต้องร้องเป็นคำเดียวกันว่าโอ้โหเลยอร่อยมาก
รสชาติเหมือนแม่ค่ะ
แม่ทำเลยอ่ะอร่อยจริง
ใช้วัตถุดิบดีรสชาติเหมือนแม่แค่นั้นเลย
ใช่
อร่อยกว่าพี่บุ๊กทำไหมครับ
บรรยากาศดี เยอะเลยค่ะ
สำหรับเฮียอาบุ๊กอร่อยกว่า อันนี้ก็ถามต่อหน้าเนาะ
ถ้ามาไม่นั่งตรงเนี้ยค่ะ
โอ้โหร้านนู้นอร่อยแบบว่าสู้มาไม่ได้ พยายามจะให้โดนให้ได้อะคือนิสัยลูกสะใภ้ลูกเขยป้าเนนิสัยเหมือนกันหมดคือเฮียรู้สึกว่าเข้ามาแล้วอะมาดูแลคนฝั่งเนี้ยคนบ้านเนี้ยนี่เรื่องจริงนะ
อืม
ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมถึงเป็นอย่างนี้เหมือนกันหมดเลยอะ
เพราะว่าคนเราอ่ะมันต้องเจอคู่ชีวิตที่มัน support กันได้
อ๋อ
คืออย่างเฮีย
อืม
ถ้าเกิดคิดภาพเฮียเจอคนนี้ใส่แบบบิวนี่ <laughs> เละเทะ
บัวครับ
พี่บุ๊กลองคิดภาพห้องเลย
พี่อยากลองไหมหนึ่งวันใช้ชีวิตบาสกับบิวอยู่ด้วยกันยี่สิบสี่ชั่วโมง
มารู้ป่ะไปกินข้าวกับมันสองคนอะ พนักงานต้องยืนมองเงี้ย ไอ้ที่แต่ละคนเป็นทาง
มาขึ้นรถบาสครั้งแรกมาตกใจเลย
จริง
มันมีรถที่สกปรกได้ขนาดนี้แล้วมันรถ รถยนต์หรือรถขยะ
มาแล้ว
เดี๋ยวพี่บุ๊กเขาเหมือนออโต้อะขึ้นเกียร์ อาร์ ถอยออกไป
พอมีคนมาบุ๊กเนี่ยพร้อมจะถอยถอยเสมอลุกไปแล้วครับ
ตั้งแต่แต่งงาน
เอาละ
นี่คือรายการแรกที่ผมกับบิวมาออกนะครับ
พูดเรื่องอื่นพูดเรื่องอื่น
พูดเรื่องอื่น ทำไมมันเป็นอะไรวะกับเรื่องภรรยาเรื่องจักรเดียมเหรอมันจักรเดียม
เขาเข้ามาดูเขามาดูอาหารนะ
อ๋อ
อ่ะตำเส้นเล็กนี่ยังไงนี่มันยังไงตำเส้นเล็ก
ล่าสุดเขาไม่ได้เข้ามาดูอาหารเลย
ตำเส้นใหญ่มีไหมอ่ะตำเส้นใหญ่มีไหมอ่ะตำโคราชได้ป่ะได้ป่ะ อ่ะหรือตำเส้นหมี่ดิเอาเอาว่าไป
เดี๋ยวจะว่าไป
อันนี้หมูอะไรอะไรนะเบคอน
เขาเข้ามาดูนี่แหละอยากรู้ว่าชีวิตหลังแต่งงานเป็นไง
ชีวิตหลังแต่งงานบอกเลยว่าเจลลี่ปาร์ตี้ช่วยเราได้ขับโซเดียมลดบวมค่ะ
เฮียให้ธนินทายกับบิวทายว่าโบกับสุธีแต่งกันปีอะไร
เผื่อน้องเพิ่งคบกันเอง
อ่ะไม่เฮียอยากรู้ไงเดาไง
อย่าไปกดดันเขา
เฮียไม่กดดันเฮียถามเฉย
ผมว่าอย่างน้อยก็อีกสองสองปีสามปีอะอย่างน้อย
ไม่เขาว่าน่าจะห้าปีขึ้นไป
เป็นไม่ได้
เพราะอะไร
เพราะว่าปีแรกเนี่ยมันเป็นช่วงปรับตัว
แต่ของโบนี่คือเรียกว่า
เดี๋ยวเฮียเฉลย เพราะตัวทีคุยกับเฮียแล้ว คุยที่งานแต่งธนินเลย
มันทำเป็นรู้เรื่องคนอื่นเยอะแยะไปหมดอุ้ยแล้วพอเขาแต่งงานก็เค้กอะไรกันกันกัน
แม่ ไอ้ที่เต็มเบ้าตาเลย
ที่แม่ทำอย่างเงี้ยใครกับกุญซือ
ด้วยของหน้า
คนที่สั่งคือใครป่ะ
ตอนนี้พร้อมกันตอนนี้พร้อมกันหนึ่งสองสาม sorry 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 sorry
ยังมัน sorry sorry อ๋อแม่ถ่ายไปด้วยเดี๋ยวขึ้นคลิปให้ดู
กินอะไรกันอุ้ย ของหน้าคุณ ด้วยสองหน้า
นี่คนนี้คนนี้บีบีอะ
เล่นตุ๊กตาอยู่
แล้วบิวไม่ดูอะ
ตบให้เลยบอกว่าลูกอยู่คนเดียวได้มันพูดนะ เมื่อกี้ลูกปอกไข่บอกแม่คิดว่าลูกทำไม่เป็น
มันรุนแรงขนาดนี้
ไม่บีปอกไข่สามรอบเนี่ยลูกอยู่คนเดียวนะอยู่คนเดียวได้อยู่คนเดียวได้
เดี๋ยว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 สามีอยู่นี่เอาน้ำให้กันเองแล้วป้าเป็นบังเหรอ
ก็หากันเอง
เขาเป็นแขก
โอ้ยหยุดเคี้ยวให้หมดก่อน
คือเฮียกำลังหิวน้ำไงแล้วน้ำมาสายตาบุ๊กมองมาที่ไหนป่ะมองที่บ้านนะแต่มือเนี่ยเลี้ยวไปหาธนินก่อน
เล่าให้ฟังนะไปบ้านสวนมันทำไงวะ มันเดินอยู่นะมันทำไงวะอยู่บ้านสวนมันพูดมันทำไงบ้างแม่
เอากล้องมาโดนให้แม่หน่อย
อ๋อ
มาจะเล่าอะไรให้ฟัง
อ่ะแม่มาแล้วอ่ะมีสองกล้องนะ เฮ้ยไอ้บิวต๊ด
เฮีย
อุ้ยเฮียออกไม่ ไม่บิวมันเป็นคนอย่างนี้วะ ไม่ได้มาได้ยินป่ะ บิว
เฮีย
ได้ยินป่ะ
ผมได้ยินเฮีย
โอ้โหธนินธนินก็ได้ยินว่าใครตด
ผมได้ยินมันมาจากตรงนี้ไง
ใช่
ไม่ไม่รับผิดได้ยังไงวะ
ใช่นะโอ้โหแม่ แม่เลี้ยงยังไง
เดี๋ยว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 คนที่ตดก็รู้ตัวเองว่ามันออกจากรูตูดตัวเอง
ใช่
ใช่ไงแล้วบิวไม่รับอ่ะ
แล้วทำไมเฮียไม่รับอ่ะ
เฮียไม่ได้ตด
มันออกจากรูเฮียไม่ใช่รูบิว
แต่ผมได้ยินใกล้มากเลยนะ
ธนินอย่าเข้าพวก
ไม่ผม
เฮียลุกไปปรับกล้องเฮียได้ยินเสียงปี๊ด
โอ้ย
มาได้อีกอ่ะ
เฮียมันเบียดไงมันปี๊ดออกมาอย่าพูด
ชีวิตนี้มันไม่เคยตดอะขนาดแบบได้ยินชัดๆขนาดนี้มันยังบอกมันไม่ตด
เรามีมารยาท
ก็คือไม่ได้ตดเฮียตดเมื่อกี้
ฟังไปบ้านสวนพี่บุ๊คฟังด้วย
เปลี่ยนเรื่องเลย
เฉย
เมื่อกี้ดูนันนี่ยังบอกหน้าตาเฉยอะ
จริง โอ้ย นั่นยังอยู่ในเหตุการณ์ไปบ้านสวนมันทำไงบ้างเดินเล่นอูชิวบรรยากาศดี แล้วดูเห็นบอกถ้าถุยโดน อ๋อ
ไอ้เหี้ยมันเป็นพื้นหญ้ามันถุยได้
โอ๊ย
พื้นหญ้าไงมันซึมให้น้ำเขาไง
มาถุยในที่ดินวิวเองแม่
มาขัดกันมาจะขาดแล้วมันทำไงวะเนี่ยเนี่ยแบบเนี้ยพอดีเฮียเป็นเสลดไง สักพักอีบอกถ้าถุยต้องโดนแน่ไอ้พื้นที่ดินของบิว
โอ้
แม่งโคตรซิทคอมอ่ะ
เฮ้ยโดนอะไรวะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยโดนอะไรอ่ะ
เฮ้ย
ต้นไม้เหรอ
ท่านดินซ้อมบิว แม่กินดูครับตำเส้นเล็ก
ไม่แล้วแล้วคำแล้วคำว่าซ้อมบิวเหรอออกมาจากปากแม่
แม่ซ้อมบิวอ่ะ เฮ้ยแม่พูดได้ยังไง เฮ้ย ตอนนี้ตอนนี้เพิ่งกินอิ่มแล้วก็ต้องตามด้วย
Solid Party
โอ้โหตัวนี้กินดีมาก
อันนี้ออกมานิดนึงทันละเห็นไหม
ตัวนี้กินดีมากเลยรู้ป่ะขับทั้งวันเลย
ขับรถเหรอ
ขับวิ่งไปเบียงแค
ขับรถเหรอขับวิ่งไปบางแค
แม่ตลกว่ะ
เอาแล้วนี่ให้แม่ชิมดู
เมื่อวานไลฟ์สดบอนดี้ก็สี่สี่
ปอช้อนเอามาเลยของไอ้ของไอ้
ของแม่
แต่เกบีบีบอกหวยแล้วสองหนึ่ง
บีบีบอกถูกมาสามงวดแล้วนะจ๊ะ
เป็นเป็นเลขที่บิวจะซื้อพอดีเลยรู้ปะ
เลขอะไรนะ
สองหนึ่ง
บีบีบอกสองหนึ่งทุกคนไปซื้อ
ไม่ ต้องงวดนี้สิเพราะว่าบิวกำลังซื้อพอดี
แต่ถ้าคลิปนี้ลงปุ๊บอะมันจะเป็นงวดหนึ่งเว้ยเชื่อเฮียถูกแน่นอน
ใช่ แต่บิวฝันว่ามีคนมาบอกบิวเลขห้าเจ็ดมันเหมือนกับมันเป็นจอภาพแล้วมันขึ้นมาเลยอะเลขห้าเจ็ดอะ
ล่าสุดที่เฮียไปนอนบิวบ้านบิววันสุดท้ายเฮียคงเพอเจอร์คิดเยอะมากไปอ่ะ
ไม่บิวไม่
อันนี้มันรู้สึกว่ามันคิดเยอะมากไป
เพราะเฮียถ่าย story ประจำให้เพื่อนๆดูก่อนนอน
อ่าแล้ว
เรื่องภูเขาอะที่เป็นหน้าคนอะ
อ่า
อ่าอ่า
แม่รู้ป่าวว่าฝันว่าอะไร
อืม
จริงเดี๋ยวขึ้นรูปไปดูภูเขาบ้านบิวจะเป็นเหมือนหน้าคนนอนข้างๆอย่างเงี้ย
อืมอืม เออ
ไม่ได้เหมือนเลยเป๊ะเลยแล้วยิ่งตอนกลางคืนเหมือนแบบเขานอนอยู่นั้นจริงๆอ่ะ
อืม อ่า
บัฟฝันว่าอะไรวะ
มันถ่าย story เยอะไป
ในในฝันน่ะเขาอยู่อย่างเงี้ยเหมือนบ้ากำลังนอนดูเขาอยู่แล้วเขาอย่างเงี้ยกุ้ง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 ลุกขึ้นมายืนเงี้ยเฮียตื่นเลยนี่เรื่องจริงตื่นมาตีสี่นั่งเล่น TikTok ต่อกินเสร็จปุ๊บอย่างที่พี่เฮียบอกว่า
Sorry Party ค่ะ
โซเดียมเขาเยอะ
ใช่
เฮียก็ต้องกินทุกครั้งเพื่อ
ใช่
ครับผม
ขับโซเดียมแล้วดูเสื้อเฮียดิสี
อืม
พร้อม
พอจะเป็นพรีเซนเตอร์ไหมครับ
การฉี่บ่อยแปลว่าเราได้ขับโซเดียมออกนะคะ ช่วยไตทำงานนะคะ
อร่อยว่ะ
ใช่อันเนี้ย
ใช่อร่อย ศูนย์แคล
กลายเป็นว่าทั้งหมดอันเนี้ยดีมากชอบ
อันนี้
อะไร
อร่อยไปที่เป็นข้าวหลอดลม
ไม่เฮียกินไปพูดไปไง
อ่ะโอเคทุกคนยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ครอบครัวทุกคนด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้ครอบครัวตัวบีขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
ได้
โอ้ยสวัสดีครับบ๊ายบาย
อยากไปมานานแล้วอ่ะ
เร็วเร็วมาก